สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ คุณผู้ชมครับเพลงปาฏิหาริย์หนึ่งบทเพลงรักโรแมนติกที่แสดงถึงความรักที่มีต่อกันของอโนไทยและดาราพระเอกนางเอกในละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีเลือดขัตติยาเดอะมิวสิคัลซึ่งทั้งแกงส้มธนทัศน์และหนูนาหนึ่งธิดาผู้มารับบทและเป็นผู้ถ่ายทอดบทเพลงนี้ได้ส่งเพลงปาฏิหาริย์เวอร์ชันป๊อปออกมาให้เราได้ฟังกันก่อนครับช่วงหน้าครับเราจะกลับมานอกรอบกับแกงส้มและหนูนาที่ห้องอัดเพลงปาฏิหาริย์กันครับ
ให้เธอและฉันได้เจอปาฏิหาริย์ยามอรุณ
ปาฏิหาริย์ของ
รักก็รักอยากบอกรักบอกด้วยแลกตาซอยส่งความรักพลังแห่งความหวังดี บอกว่ารักด้วยแลกตาซอย แลกตาซอย รักคงไม่เปลี่ยนแปลง
เมื่อคืนผีสกอร์เท่าไหร่
0-0
<laughs> ไหนบอกทีมแชมป์ในบ้านยิงเขาไม่ได้สักลูก <laughs> แล้วหงอ่ะ
แล้วแฟนผีจะรู้ไหม
ถาม Google ฟรีแบบไม่เสียค่าเน็ตแม่ ด้วย AIS Free Zone โทรดอกจัน900ดอกจัน00สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรี จะ search Google กี่ครั้งก็ฟรี
สรุปผลบอลนะว่าไง
ขอมาเจ็บเบอร์ 7หน่อย
เอาแล้วผลบอลอ่ะ
อะไรนะ
อยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับเพลงปาฏิหาริย์หนึ่งบทเพลงรักโรแมนติกจากละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่เลือดขัตติยาเดอะมิวสิคัลซึ่งเป็นบทเพลงที่แสดงถึงความไม่สิ้นหวังในความรักตราบใดที่อโนไทยและดารายังคงเชื่อมั่นในปาฏิหาริย์ซึ่งทั้งแกงส้มธนทัศน์และหนูนาหนึ่งธิดาผู้มารับบทตัวละครคู่นี้ได้ส่งเพลงปาฏิหาริย์ออกมาให้ทุกคนได้สัมผัสกลิ่นอายแห่งความรักในสไตล์ป๊อปก่อนที่จะได้ชมและฟังเพลงนี้ในละครเวทีครับวันนี้ครับเราจะพาไปนอกรอบกับแกงส้มและหนูนาที่ห้องอัดเพลงปาฏิหาริย์หนึ่งบทเพลงรักจากเลือดขัตติยาเดอะมิวสิคัล
ปาฏิหาริย์ที่บนฟากฟ้า
เพลงปาฏิหาริย์บทเพลงรักที่เกิดขึ้นณช่วงเวลาที่ดาราเกิดความกลัวและไม่มั่นใจในความรักที่เธอและอโนไทยมีให้กัน นั่นจึงทำให้อโนไทยเอ่ยเสียงแห่งท่วงทำนองด้วยบทเพลงนี้เพื่อให้ความหวังต่อดาราว่าดวงดาวกับดวงตะวันที่ไม่มีวันจะอยู่ร่วมกันได้ยกเว้นเพียงช่วงเวลาเดียวเท่านั้นคือปาฏิหาริย์แห่งรุ่งอรุณ
ก่อนดาวลับยามรุ่งอรุณ
วันนี้เรามาอัดเพลงนะครับจากละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยา The Musical นะครับคือหนึ่งเพลงในนั้นนะครับชื่อเพลงว่า
ปาฏิหาริย์ค่ะเป็นเพลงในช่วงที่เรารักกันคิดถึงเรื่องปาฏิหาริย์ว่าเราอาจจะได้มีวันที่จะได้มาอยู่ด้วยกันนะดารากับตะวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนดาวลับยามรุ่งอรุณ
จะมีฉันสบตากับเธอ
ก่อนตะวันทอแสงรุ่งส
จะมีฉันจับมือขอ งเธอ
แม้ตะวันและดาวราร้างสองหัวใจที่ยังประสานไม่มีทางห่างไกล
พอมันเป็น pop version เนี่ยเราก็อยากจะใส่อะไรเนาะที่มันแบบเป็นลูกเล่นให้เพลงนี้มันมีสีสัน ต่างจากในละครเวที
ก็ต้องร้องให้มีความเป็นป๊อปขึ้นมีการใส่การ improvise เข้าไปด้วยใช่
เธอและฉันได้เจอปาฏิหาริย์ยามอรุณ
ปาฏิหาริย์ของเรา
ฉันมีเธอแนบกายดังเงา เราไม่มีวันร้างไกล อยู่ใน รุ่งอรุณของเรา
ได้รับรู้ถึงความรู้สึกของความรักที่มีให้กันครับผมแล้วก็คิดว่าทุกคนจะ ยิ้มตามกับเพลงนี้แน่นอนครับ
ค่ะยังไงถ้าเกิดได้ฟังเพลงปาฏิหาริย์แล้วนะคะก็อย่าลืมมาดูเรื่องเลือดขัตติยาด้วยนะคะพวกเราสองคนก็ เต็มที่เลยค่ะกับเรื่องนี้ค่ะ
เพลงปาฏิหาริย์จากละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่เลือดขัตติยา The Musical ของแกงส้มธนทัศน์และหนูนาหนึ่งธิดาได้ปล่อยออกมาให้ฟังและดาวน์โหลดกันแล้วครับร่วมซาบซึ้งไปกับความรู้สึกในความรักที่อโนไทยและดารามีให้แก่กันผ่านบทเพลงเพลงนี้ได้ครับวันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ